ข้าน้อยขอ กราบเนาะ ถามว่า คนเฮาเกิดมาในโลกนี้เป็นหยังบ่คือกันข้าน้อย บางคนผัดงาม บางคนผัดขี้ร้าย บางคนผัดสูง บางคนผัดเตี้ย บางคนผัดดำ บางคนผัดขาว บางคนผัดทุกข์ บางคนผัดรวยเนาะ แล้วเป็นหยังมันจังบ่คือกันข้าน้อย สาธุ
ผมบ่
อ่ะมุน
ขอโอกาสพระเถระ สาธมิกทุกรูปเจริญพรสาธุชนญาติโยม หลายคน โอ้หลายเนาะมื้อนี้เนาะบ่ฮ้อนบ่ อาตมาจับไมค์แล้วคือฮ้อนแท้ คำถามนี่ ถามมาจังได๋
เป็นหยังคนคือแตกต่างกัน
เป็นหยังคนคือแตกต่างกัน เพิ่นบอกว่ากัมมุนาวัตติโลโกนะสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม นะแล้วก็กรรมที่เขาเฮ็ดเนี่ย ต้องเอากรรมเป็นหลัก นะถามว่าทุกคนเกิดมาต้องเฮ็ดกรรมบ่ นะพวกเจ้าเกิดมาในเฮ็ดกรรมยัง บ่แม่นกรรมจังซี่เด้ เกิดมาเฮ็ดกรรมตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ซุมื้อนี้ อ้าวคือบ่ตอบ ตอบข้อยแหน่ เจ้าถามข้อยข้อยก็ตอบเอ้ยถามเจ้าพร้อมเด้นี่ ฮะ
นั่นแหละ
เฮ็ดมาแล้วแม่นบ่
โดยเฮ็ดมาหลายแล้ว
น่ะ อันใดหลายกว่ากัน หืออันใดหลายกว่า
ดำดำดำหลาย
ชั่วหลายกว่าอีกนั่นฮู้พร้อมเด้นี่
ดำดำแล้วหลาย
<laughs> จริงๆเฮาเกิดมาเนี่ย นะย้อนว่ากรรมเฮ็ดให้เฮาเกิด นะ แต่ว่าการเกิดมาเอ้าถ้าเกิดว่ามันบ่มีกรรมเป็นตัวหนุนให้เกิด เฮาก็ต้องเกิดมาคือกันแม่นบ่ หน้าตาก็ต้องคือกันเบิด ความสูงก็ส่ำกันเบิด สีผิวก็คือกันเบิด นะมีทรัพย์มีสมบัติส่ำกัน บ่ลื่นกันแม่นบ่ แต่นี่ต่างคนต่างเกิดมา แตกต่างกันบางคนผิวพรรณซำบางคนผิวพรรณงาม บางคนอายุสั้นบางคนอายุยืน บางคนสุขภาพแข็งแรงบางคนก็เป็นโรค แม่นบ่ บางคนปึก บางคนปอง นะอาจารย์ให้ท่องคาถาหนึ่งคาถานะ ดนปานใดก็จะได้หนึ่งคาถา บางคนก็ใช้เวลาสามมื้อสี่มื้อเนาะ บางคนก็ใช้เวลาเป็นเดือน นะ ถามแล้วก็ลืมนะ บางคนก็ฟังสามเทื่อปุ๊บจำได้เลย นะ บางคนเกิดมานะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เกิดมาแล้วเขาก็เอาให้ละเงิน นะอยู่ในท้องมันได้เกิดซ้ำได้เงินละห้าร้อยล้านหกร้อยล้านเป็นพันล้านแม่นบ่
โดย
นะ มีคฤหาสน์ มีเรือนวังรองรับ บางคนเกิดมาอยู่ข้างถนนหนทาง ย้อนหยัง ย้อนว่าสิ่งที่เขาเคยเฮ็ดไว้ บางคนเกิดมาก็ ตายแต่น้อย เคยได้ยินข่าวอยู่ไทยบ่ นะถูกยิงตาย นะถูกตำรวจ นะที่ติดยาเสพติดยิงตายแม่นบ่ นะเรื่องนั้นบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวหยัง นะ ก็เป็นกรรมของเขานำ กรรมเก่าของเขากรรมใหม่ของคนเฮ็ด นั่น สัตว์ทั้งหลายนี่ถูกจำแนกด้วยกรรมของตนของตนนะ เฮาน่ะเป็นคนที่เฮ็ดกรรมไว้แล้ว ยอมรับบ่ว่าเจ้าของจะต้องได้รับกรรมต่อไป
แม่น
ยอมบ่ เฮ็ดสวยหลายกว่าได้บัดนี้ นะ ที่นี่คนที่เกิดมาแตกต่างกันกับที่บอกคร่าวๆนึงหั่นเนี่ย นะบางคนบางคนเกิดมาในโลกนี้เป็นหยังคือ เป็นผู้ที่มีอายุสั้นแท้ ก็ย้อนหยังพอออก
ยังบ่มีศีล
ย้อนฆ่าสัตว์แม่นบ่
ฆ่าสัตว์
ไปจักโตแล้วพวกเฮา นับบ่ได้
รับบ่ได้
งัวจักโตแล้ว นะบ่ฆ่าเองก็สั่งให้เขาฆ่าแม่นบ่ นะมีงานบุญก็เอาจักโตสองโต นะ เพราะฉะนั้นนะเหตุของการเฮ็ดให้ คนแตกต่างกันอย่างเช่นคนที่มีอายุสั้นก็คือคนเฮ็ด มักเฮ็ด ปาณาติบาต การเฮ็ดชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป นะเป็นศีลข้อแรกที่ นะบัณฑิตโบราณทั้งหลายเนี่ยเพิ่น กล่าวว่าถ้าเกิดว่าเฮาล่วงไปเนี่ยจะเฮ็ดให้เป็น นะคนที่มีอายุสั้น นะถ้าอยากได้ความเป็นผู้ที่ที่มีอายุยืนนะ ยืนยาว ต้องเฮ็ดจั่งใด
บ่ฆ่าสัตว์
บ่ฆ่าสัตว์แม่นบ่
โดย
นะหรือว่าหาเงินหลายๆเอาไว้ให้หมอ มาปัวไว้อย่าฟ้าวให้ข้อยตายเด้อ นะเพราะหามไปโรงพยาบาลยามใดก็อย่าฟ้าวให้ข้อยตายเด้อข้อยมีเท่าใดเอาให้เจ้าเบิด <laughs> เป็นไปบ่ได้เนาะมีเงินคำหลายปานใดก็บ่สามารถยื้อชีวิตได้ย้อนกรรมการ การที่เฮา ประกอบกรรมแบบนี้นะ บางคนเนี่ยเกิดมานะมีผิวพรรณ มีผิวพรรณงาม นะผิวพรรณดี นะบางคนเกิดมาขี้ร้าย นะอาจจะผิวพรรณก็บ่ขี้ร้ายปานใดดอกแต่ว่ามีแต่โรคผิวหนัง นะรักษาจั่งใดก็บ่หาย นะ ทีนี้ ผิวพรรณที่มันผ่องใสกับเศร้าหมองเนี่ยก็เกิดจากการที่เฮาเป็นผู้ที่ มีจิตใจที่ แตกต่างกันเด้ เพิ่นว่าจั่งใดอาจารย์ เป็นหยังคือผิวพรรณ
มัก
แตกต่างกัน
มักโกรธ
อ่าโกตโนทุพพโนโหติ ผู้ใดมัก บุคคลผู้มักโกรธย่อมมีผิวพรรณทรามแม่นบ่ นะ ผู้ใดมักโกรธมักสูนมักด่าให้ผัว อ้าวผัวมักด่าให้เมียก็ได้ นะให้นำในบ้านพ่อบ้านเนาะที่ด่ามักด่าให้กันเนี่ยนะหรือว่านิดๆหน่อยๆก็โกรธเนี่ย เศร้าเด้อบัดนี้ ย้อนหยังย้อนเจ้าโกรธดูๆสูนดูๆเนี่ยพวกเจ้าสิเป็นคนมีผิวพรรณบ่ดีเด้ นะแต่ถ้าเกิดตรงกันข้าม นะเฮารักษาจิตรักษาใจมีเมตตาต่อกัน พระอาจารย์ก็บอกถึงเรื่องของเมตตาหนึ่งหัน นะสูงสุดของเมตตานี่คือ การหลุดพ้นจากวัฏทุกข์แม่นบ่ นะแต่ว่าวิธีการจะเป็นจังไดก็อีกเรื่องนึง แต่ตอนนี้เฮาจะ เฮาอยากจะพ้นทุกข์ยัง หึ อยากจะพ้นทุกข์หรือบ่
ยากแล้วขน่อย
เนี่ย เอาเลยเด้อบัดนี้ <laughs> อยากสิพ้นทุกข์แล้ว
อยากพ้นทุกข์ทุกคน
มัน เอ้าอาตมาก็สิอันว่าก็อยากพ้นทุกข์คือกัน นะอยากพ้นทุกข์แต่ว่าเอ๊ะขอให้ข้าน้อยพ้นทุกข์พ้นบ่บัดนี้ คิดซื่อๆบ่พ้นนะ มันต้องมีกรรมวิธีแม่นบ่ นะอยากได้เงินได้คำอยากได้รวยก็ต้องหาช่องทางหาเงินหาคำนะ อยากเป็นคนที่มีปัญญามีความรู้ก็ต้องหาวิธีการหาศึกษาหาอาจารย์ที่มีความรู้ แล้วเขาไปเรียนเขาไปท่องเขาไปต้องศึกษากับเพิ่น อันนี้คือกัน อยากพ้นจากทุกข์ มันเป็นทุกข์อีหลีบ่ถามแน่ คือเห็นยิ้มกันอยู่ นะ มันเป็นทุกข์บ่ในในในโลกเฮาเนี่ย
เป็นทุกข์
เป็นทุกข์อยู่บ่
ทุกข์
ทุกข์แล้วเป็นหยังคือนุ่งขาวห่มขาวอยู่คั่นคือมันมาอยู่จังซี่ ฮะ ฮะ แต่เป็นทุกข์เป็นไหนคือบ่โกนหัวห่มเหลืองคือบ่ข่อย
ผมมีศรัทธาอาจารย์
<laughs>
ศรัทธาบ่บุญบ่
อ้าวถ้าจะให้เรื่องศรัทธาให้อาจารย์แซมล่ะเป็นคนปลูกให้เนาะ
นิมนต์อาจารย์ปลูกศรัทธา
นั่นแหละย้อนว่าเฮา อาจจะยังบ่ได้ศึกษาในเต็มที่หรือว่าบ่มีโอกาสได้ยินได้ฟัง บ่อยๆนะอาจจะยินได้ฟังแหน่ตามโอกาสเนาะเพราะว่าหยังเพศของเฮาเป็นเพศที่ต้องทำมาหากิน เลี้ยงดูบริวารเลี้ยงดูญาติพี่น้องหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว แม้แต่กระทั่งเจ้าของเองก็ต้องให้อยู่ได้ นะ ทุกข์ที่มันปิดบังไว้บ่ให้เฮา บ่ให้เฮาเห็นความจริงของมันเนี่ยก็ย้อนว่ามีกิเลส นะกิเลสเป็นตัวใส่เฮ็ดกรรม แม่นบ่ เมื่อกิเลส ยังมีอยู่ในใจเอาผู้ใดบ่มีกิเลสอยู่ในนี่
มีหมดอาจารย์
ฮะ
บ่มีขน่อย
เอามาให้เบิ่งกันนะกิเลสเป็นตัวจังได
กิเลสบ่มีมีแต่ความยากขน่อย
ฮะ กิเลสเป็นตัวจังได ที่ว่ามีกิเลสแสดงว่าต้องฮู้จักกิเลสด้วยนี่
กิเลสอยากได้กิเลสอยากห้างอยากรวย
อ่า
อยากสนุก กิเลส
เอากิเลสตัวเดียวท่อนตัวเนี่ยเอาตัวอื่นเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งกันนะ
โอ้กิเลสอันอื่น
มีแต่ความโลภที่บอกมาเนาะแสดงว่าเห็นชัดเนาะเห็นความโลภ
กิเลสโลภโกรธ
อ่าความโลภความโกรธความหลงความบอกสามอย่างนี่เป็นรากเหง้าของอกุศลทั้งหมด อกุศลกรรมทั้งหลายเนี่ยมีรากเหง้าอยู่สามอย่างคือโลภะโทสะโมหะ นะ ที่นี่เมื่อมีกิเลสเขาก็เฮ็ดกรรม แต่ละคนแตกต่างกันเด้ แต่ละคนแตกต่างกันมีการกำหนดใจแตกต่างกัน บางคนมีกิเลสจังซี่เป็นประธานสั่งสมกิเลสทั้งโลภะมาหลายกว่า แม่นบ่ บางคนสั่งสมโทสะมาหลาย บางคนสั่งสมโมหะมาหลาย นะอันไหนมีกำลังอันนั้นก็เป็นประธานเป็นหัวหน้าพาเฮ็ดอันนั้นพาเฮ็ดแบบนั้นหลายกว่า นะ บางคนนี่มีโลภะ มีกำลังหลาย ก็พาไปแสวงหาสิ่งที่ โลภะต้องการ แม่นบ่ เนี่ยอยากจะได้ นะอยากจะได้สิ่งของของคนอื่นก็ไปขโมยเอานะก็เป็นกรรมขึ้นมาเห็นบ่ บางคนก็บ่ได้มี กิเลสทั้งนี้เขาก็บ่ค่อยได้เห็น เรื่องของการขโมยแม่นบ่ นะเขามักการพรากชีวิตสัตว์เขามักการทำลายสัตว์เขาก็ไปแม่นบ่เขาก็ไปเฮ็ดกรรมแบบนั้น เว้าซื่อๆแล้วก็คือทุกคนเนี่ยมีการเฮ็ดกรรมที่แตกต่างกันแล้วแต่การสั่งสมของแต่ละคนบ่คือกัน นะ ทีนี้ย้อนว่าหยังย้อนว่าบ่ได้ยินได้ฟังว่าการเฮ็ดแบบนี้มีผลแบบนี้ นะ การเป็นคนบุคคลที่มักฆ่านะเฮ็ดให้เป็นผู้ที่ มีอายุสั้น นะอันนี้คือพระพุทธเจ้าเพิ่นเพิ่นแนะนำมา ถ้าเฮาได้ยินได้ฟังในสิ่งแล้วเฮาบ่ต้องการเป็นคนที่มีอายุสั้นเฮาก็ต้องเลิกฆ่าสัตว์ แม่นบ่ เลิกทำลายชีวิตอื่น นะหรือแม้กระทั่งผู้ใดเป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บหลาย ก็ย้อนว่าไปเบียดเบียนสัตว์อาจจะบ่ได้ฆ่ามันดอกไปทุบไปตีมันเห็นแล้วก็โอ้บ่มักเห็นหมาเห็นแมวอยู่ข้างๆก็อยู่ใกล้ตีนก็เตะเอา แม่นบ่ อ่า เห็นแมวมาหาลักกินกับไม้ค้อนฟาดไล่เอาไล่ตีมันตีมันบ่พอก็ยังโอ้นะเอาจนมันเกือบตายพุ่นล่ะ นะย้อนหยัง ย้อนว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้มาเรื่อยๆ นะถ้าคนที่มีเมตตามีกรุณาเป็นไงเขาสิเฮ็ดบ่ เขาก็บ่เฮ็ดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุให้เขาเป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บหลายบ่ว่าจะเกิดภพใดชาติใดถ้ากรรมนี่ยังอยู่ เนาะเอ๊ะแต่ว่าอาตมาก็เบิ่งแต่ละคนก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มักเบียดเบียนสัตว์บ่ คือหัวเราะแฮ่ๆจังซั่นเนาะ <laughs> ฮะอ่า
มักสิมักมักสิบ่มักหน่อยแต่ว่าเคยเฮ็ดมาแล้ว
อ่า อ่าเคยเห็นมาแล้วเนาะทีนี้ก็ต้องยอมรับเด้เพราะเฮากลับไปแก้บ่ได้ แม่นบ่ แก้ได้บ่ แก้บ่ได้แล้ว แต่เฮ็ดจังไดมันจังสิเบาบางลงไปโอ้ข้าน้อยก็เคยฆ่ามันแล้วเด้อข้าน้อยก็เคยเบียดเบียนมาแล้วข้าน้อยก็เคยเป็นคนมักผูกโกรธมาเลยเฮ็ดจังไดแก้บ่ได้แล้ว ก็เฮ็ดสิ่งที่มันตรงกันข้ามที่เป็นความดีนะให้มันหลายขึ้น เพิ่นอุปมาคือกันกับเกลือเนาะ ใน เกลือที่เอาที่มีความเข้มเนี่ย นะถ้าไปใส่กับน้ำที่มีอยู่ในขันหรือว่าถ้วย นะรสชาติมันจะเป็นจังได
เค็ม
เข้มกับเกลือที่เอาซ้ำกันนั่นแหละเอาไปเจือจางในแม่น้ำ เข้มบ่
บ่เค็ม
บ่เข้มเพิ่นอุปมาคือกันกับน้ำเฮานั่นแหละเฮาสั่งสมน้ำหลายปานใด น้ำที่เป็นบุญตัวเนี้ย นะถ้าเฮาสั่งสมไว้หลายบ่ขาดสายเลยสั่งสมไปเรื่อยๆเป็นจังได มันก็ซ้ำน้ำในแม่น้ำที่เฮาเอาเกลือเกลือนี่หมายถึง บาปที่เฮาเฮ็ดที่เคยเฮ็ดไว้ มันก็ส่งผลอยู่ มันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็สิน้อย นะ เฮาเป็นคนอยากเป็นคนมีปัญญาหรือบางคนเกิดมามีปัญญาเฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่ นะนิมนต์ครูบาอาจารย์มาแล้วก็มาสอบถามเพิ่นตั้งปัญหา นะ คิดปัญหาว่าอันใดน้อในศาสนานี้เฮาควรจะรู้ อันใดควรเฮ็ดอันใดบ่ควรเฮ็ด นะเพิ่นได้ศึกษาเล่าเรียนนะ มีความเข้าใจมาแล้วก็สิเพิ่นก็สิบอกเฮา แนะนำเฮานะ บ่ต้องห่วงดอกเพราะว่าเฮานิมนต์มาแล้วแสดงว่าเฮาพร้อมที่จะรับฟังอยู่แล้วแม่นบ่ พร้อมพร้อมที่จะเอามาพิจารณาอยู่แล้ว นะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เฮ็ดแบบนั้นนะเห็นมาแล้วก็โอ้บ่อยากคุยบ่อยากสนทนาดอก นะบ่อยากเข้าใกล้พร้อมถามว่าสิได้มาสนทนากันแบบนี้บ่ ถามว่าเฮาสิได้ได้ยินได้ฟังบางอย่างจากครูบาอาจารย์บ่
บ่ได้
นะมันจะเป็นเฮ็ดให้เฮารู้สิ่งที่ถูกควรบ่ควรบ่
โดย
บ่รู้เนาะ
ยังบ่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาเฮาจะสั่งสมปัญญาก็ย้อนว่าเฮาเข้าไปสอบถามผู้ที่รู้ นะเฮาอยากเป็น ช่างไม้ นะผู้ใดเป็นช่างไม้ได้อยู่นี่ เก่งเรื่องช่างไม้อยากเป็นอยากเก่งเรื่องนี้ก็เข้าไปหาเขาแม่นบ่ ไผอยากเก่งเรื่องกฎหมาย นะก็ต้องเข้าไปหาคนที่เก่งกฎหมาย ไผอยากเก่งเรื่องการทหารก็ต้องเข้าไปหานายทหารแม่นบ่ ไผอยากเก่งเรื่องรักษาพยาบาลก็ต้องเข้าไปหาหมอ ไปเรียนรู้กับ ตำราตำราตำราหรือว่าอาจารย์ที่เป็นหมอ เฮาต้องการศิลปวิทยาแบบใดต้องการปัญญาแบบใดเฮาก็เข้าไปหานั้นทีนี้เฮาต้องการปัญญาที่เกิดจาก นะศาสนาเฮาก็ต้องเข้ามาหา สืบสอบถามครูบาอาจารย์ที่เพิ่นศึกษาเรียนรู้มาถูกต้อง เนี่ยจึงเฮ็ดให้เฮาเป็นผู้ที่มีปัญญาถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ตรงกันข้ามก็เป็นผู้ที่ โง่เขลาบ่ปัญญาไปเนาะนี่แหละเฮ็ดอีกอย่างนึงให้แตกต่างกัน แม่นบ่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วกรรม ที่เฮา สั่งสมไว้ นะ เป็นทุนเก่าบ่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมบ่ดีก็ตาม นะแต่กรรมใหม่เฮาสร้างใหม่ได้เฮาเลือกสร้างได้ตอนนี้ ตอนใดอยากว่าพ่อ ตอนที่เฮายังมีลมหายใจ หูตายังมีกำลัง นะแขนขายังเป็นไปได้ นะสามารถที่จะคบคิดใคร่ครวญ สามารถที่จะสอบถามเอ่ยปาก ถามครูบาอาจารย์ได้อยู่ เหตุและผลมันก็สิไหลเข้าสู่ใจเฮา เมื่อไหลเข้าสู่ใจเฮาแล้วการปฏิบัติง่ายบ่ สิ่งใดที่เฮาเสพคุ้นดูๆเฮาก็เฮ็ดง่ายแม่นบ่ สิ่งใดที่บ่เคย นะบ่คุ้นบ่เคย ก็ยากคือกันกับอาตมานี่แหละ บ่คุ้นกับโยมเด้นี่ นะแรกๆก็เว้าบ่ค่อยคล่องปานใดตอนนี้เริ่มคล่องขึ้นแล้ว อ่ะถ้าเกิดว่าจังใดนี่ก็ นิมนต์อาจารย์เสริมนะคนนั้นเนาะ นะ ข้อแห้งเนาะ <laughs> ขอฉันน้ำก่อน
นิมนต์สันน้ำจ้ะ
บอกว่าเสริม เสริมยัง
ความจริงครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแหละเนาะ
เสริม
ถ้าหากจะเว้าเรื่องเกี่ยวกับพระสูตรเพิ่นก็ยกพระสูตรมาเว้าสู่ฟังแหละว่า ในจุลกัมมวิภังคสูตรเพิ่นก็เว้าไว้ชัดเจนแม่นบ่ กัมมังสเตวิภัชชติยะทิทังหินปณีตตายะ พุทธเจ้าตรัสกับมานพ กรรมเด้อ เฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลาย หรือว่าจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้ต่ำทรามหรือปราณีต คำว่าต่ำทรามก็คือผิวพรรณเศร้าหมองเป็นต้นแม่นบ่ เอิ้นว่าต่ำทราม คำว่าปราณีตก็คือผิวพรรณดีเป็นต้นนั่นแหละ กรรมบ่แม่นอย่างอื่นดอก พระพุทธเจ้าบอกกรรมนั่นแหละ ที่แตกต่างกันก็ญ้อนกรรม จื่อเด้อ กัมมังสัตเต เว้าดู กัมมังสัตเต ยะทิทัง หีนัปปณีตตายะ เออ กรรมจำแนกสัตว์ให้ต่ำทรามและปราณีต อันนี้เป็นคำเว้าของพระพุทธเจ้าเด้อ